สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้มาป้ากับผมแล้วนะครับบอมนะครับ จากโฮมโชว์ทรัพย์สกลแม่สายนะครับ วันนี้ผมจะป้าพ่อแม่พี่น้องมาดูสินค้าลดราคา 60% นะครับ จากหลักปันถึงหลักร้อยนะครับ ผมตัวเองผมว่าพอได้เลยครับ ตัวนี้จะเป็นก๊อกผสมอ่างล้างหน้านะครับ ราคา 3,000 ปลายเขาลดเหลือ 2,000 ปลายเท่านั้นนะครับ ว่าจะเป็นก๊อกซิ่ง ก๊อกผสมนะครับฝักบัว ก๊อกอ่างล้างหน้าเฮามีหมดนะครับ โอ้ยผมว่าพอได้เลยครับมันจะเป็นว่า สายชีชำระนะครับ มันจะเป็นก๊อกผสมน้ำร้อนน้ำเย็นนะครับเฮามีขายหมดเลยนะครับ ราคาย่อมเยาเลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นก๊อกอ่างล้างหน้านะครับทรงสูง ตัวน้ำพอกันนะครับ นี่จะเป็นวาล์วเป็นฝักบัวอย่างนี้นะครับเขามีมดมีขายมดนะครับพ่อแม่พี่น้องเจิญเข้ามาพอได้นะครับ เพราะว่าจะเป็น ชุด rain shower นะครับ เพราะว่าจะเป็นก๊อกสีโกดสีอย่างเฮามีหมดครับเชิญเปรียวแม่ปีนตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ปันป่ายนะครับลดเหลือ356 บาทเท่านั้นนะครับ แต่บาปอนะครับตัวนี้พร้อมเซ็ตฝักบัวเลยนะครับ จากราคา890เขาลดเหลือ356 บาท นะครับเชิญพ่อแม่พี่น้องมาพอได้นะครับ ผมตัวนี้ก็เหมือนกันครับเป็นก๊อกซิ่งนะครับติดบนเคาน์เตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมแต้เกรด304นะครับเชิญพ่อแม่พี่น้องมาพอได้ราคาปันป่ายเหมือนกันนะครับพี่น้องลดเหลือ900 บาทไปได้ นะครับมาพอได้เลย ก็พ่อแม่พี่น้องมาพอล้อนี่เป็นชุด rain shower จากแบรนด์ Karat เลยนะครับ จากราคา 8,000 ป่ายนะ 8,700 ลดเหลือ 4,000 ป่ายนะครับ ตัวนี้ 5,000 ป่ายลดเหลือแค่ 3,900 มาได้นะครับ เจิญมาพอได้เลยนะครับ ราคาของเขานี่ย่อมเยาที่สุดละพ่อแม่พี่น้องแม่สายเอาเหย ตัวนี้จากราคา 4,000 นะครับลดเหลือแค่ 2,900 เท่านั้น แล้วก็ตอนนี้นะครับเป็นโกโปรนะครับ เหลือราคาแค่ 1,900 บาทเท่านั้นนะครับผม สินค้าของเขานะครับพ่อแม่พี่น้องหันเจ้าอี้บัจใจเป็นสินค้ามือสองนะครับตัวนี้แต่ของเขาจะแก้มาเป็นของตัวโชว์ให้ลูกค้าดูเท่านั้นนะครับ สินค้าของเขายังใหม่อยู่นะครับ เจอมาพอได้เลยนะครับผม หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจนะครับติดต่อได้ที่ทรัพย์สกลโฮมโชว์แม่สายนะครับ หรือว่าติดต่อที่บูธ Karat ฟอร์เซตได้เลยนะครับ สวัสดีครับ